ไปเลยลูกพี่ มาซื้อต้นไม้ประดับค่ะทุกคน อันนี้ได้ไปแล้วสิบต้น แล้วจังไปเบิ่งว่าเขาจะเอาไปไว้หมองใดแน่เด้อค่ะ
ว้าว
เอามาเลยค่ะ อ่ะเอาแต่ต้นใหญ่ลง
อันนี้คือ
ต้นน้อยสิเอาลงไปทางใต้ ยกแต่อันนี้ลง
ยกไปไว้ที่ใดไป
ยกลงมาไว้นี่ทางใต้นี่ซะก่อน เดี๋ยวสิพาแต่งร้าน เออ เอามา
ต้นกะเพรา
พี่เขาว่าพี่ นี่แม่เฟี้ยงอยู่นี่แม่ <laughs> โอ้ยมึงแน่จนค่ำจนมืด จอดตรงนี้ค่ะ เขาสิลองปรับปรุงเปลี่ยนทิศอยู่ทางทิศทางของร้านใหม่เบิ่งว่าสิเป็นจังได เอาบอก แม่มึงเอ้ยจะมาหยัดมาแห้ง ได้อยู่บ่ มือแซม ว้าว ก็สิบ่ได้เท่าละสอง เอา กูสิโยกกันนึงมึงโยกกันนึงโอ้มันก็ได้เท่าละสองบ่แต้ม ไปเลยลูกพี่ โล่งแล้วตรงหน้าป้ายไร่จิตภักดีของเรา เดี๋ยวเขาจะเอาต้นไม้ไปใส่ ส่วนฝั่งทางนี้เต้นขาวตรงนี้เสียวออกแล้วเด้อค่ะ เสียวออกแล้วเพราะว่าเขาเสียววัฒกลางเบื้องหมอลำวันที่สาม <laughs> อันดับแรกต้องเอาหลอดไฟออกก่อน ตรงนี้ก็จะเป็นแบบนี้เราก็จะมากวาดเศษเฟี้ยงออก นะคะ แล้วก็สิเอาต้นไม้มาลง
อยาก
ต้นไม้ตรงนั้น ตรงนี้ก็เอาก้อนฟางกับ เออ เดี๋ยวก็ว่าฟางเดี๋ยวก็ว่าเฟี้ยง เอาออกแล้วนะคะสิลองเอาต้นคริสต์มาสมาไว้เบิ่งนะคะ แนบไปทางหน้ามันเป็นหกหก พี่แต้ม เฮ็ดงามๆเฮ็ดดีๆดูแต้ม
มันหลุดออกจากกัน นี่เอาทานมันมาไป
มึงจะ มึงจะทำให้มันเป็นสองต้นเหรอ
เอาจะไปสูบ
อย่าลืมยอดน้อง
ตรงป้ายก็จะได้ประมาณนี้แล้วนะคะ พี่น้องเอ้ยมีเคียตดมาพร้อมเห็นอยู่ <laughs> น้ำห่อนแล้วเวลาพี่น้องมาถ่ายรูปตรงนี้จะได้รู้สึกแบบล้มลื้นนะคะ
ลมแล้วก็ลื่น
<laughs>
ปลูกหนามจักบาทเนาะสู
มาแต่ง มาแต่งก่อนนี่
ตรงบริเวณด้านหน้าเริ่มโล่งแล้วนะคะ <laughs> พวกเจ้าเอาก้อนเฟี้ยงออกแล้วก็สิเอาเต็นท์ขาวตรงนี้ออก ให้มันเหลือแต่สายไฟ
มาอยู่
เย้สำเร็จไปหนึ่งโอ้ย
จูดถอยเพื่อน
กำลังจะโล่งโปร่งสบายแล้วจ้า